ออกรถมือสองพร้อมรับเงินทำทุนกลับบ้านสูงสุดถึง สามหมื่น บาท ได้ที่เจริญพานรัตนสิน และวันนี้นะคะจัดมาให้เลยสวยๆ เด็ดๆ นี่เลย Honda Civic ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ พันแปดร้อย รุ่นตัว E ราคาสดเพียง สี่แสนสี่หมื่น บาท ผ่อนเพียงงวดละ แปดพัน บาทเท่านั้น ราคาดีตลอดสัญญา และที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นเด็ดแถมไปให้กับคุณลูกค้าทางบ้านอีกด้วย ไม่ว่าจะช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด หก เดือนนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะ ใครที่ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แต่งสเกิร์ตรอบคันการดีไซน์สวยหรูอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า Honda นะคะ ยืนหนึ่งเรื่องความสวยอยู่แล้วนั่นเองค่ะ และก็เดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทั้งภายนอกภายในและช่วงล่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันของคันนี้กันเลยค่ะ ว่าจะสวยคุ้มราคาแค่ไหน และไปดูต่อที่ภายในกันเลยค่ะ บอกเลยว่าข้างในสวยมากนะคะ ข้างนอกนี่สวยแล้วข้างในสวยยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่าโทนภายในเป็นโทนสีเบจและที่สำคัญนะคะ เป็นเบาะหนังอีกด้วยนะคะเบาะหนังเนี่ยนุ่มมากๆ ระบบไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ และนี่เลยพวงมาลัยนะคะ ของเขาเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้านซ้ายมือและขวามือแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ติดกล้องหลังมาให้ด้วย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ เวลาถอยหลังเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคันนี้ขับขี่ง่ายด้วยระบบเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ และจุดเด่นจุดสำคัญนะคะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งไฟสีนะคะ ด้านใต้ตรงนี้มาให้ด้วยคือแบบสวยหรูมากๆ เข้ามานั่งนี่คือคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าขับขี่แบบได้ feel สุดๆไปเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ต้องรีบจองหน่อยนะคะ เพราะว่าสวยอดใจไม่ไหวแน่นอนนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของรีบจองรีบติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook รถยนต์มือสองเจริญพันธ์รัตนสินนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกรถวันนี้ได้รับเงินทำทุนสูงสุดอีก สามหมื่น บาทนั่นเองนะคะอ่ะและก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เจริญพานรัตนสินนะคะกำลังมองหานายหน้านั่นเองค่ะ ใครอยากได้เงินดีรายได้เสริมแบบว่าง่าย ๆนะคะ แนะนำมาเป็นนายหน้ากับเรานะคะ ฟรีไม่เสียค่าสมัคร ค่าคอมสูงสุดคันละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องปูเป้ก็ฝากกดดิ่งกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ